เบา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 
สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากคลองฟาร์มสเตย์นะคะ โอ้โห น้องไก่ ไปค่ะ
ลงปล่อยก็ได้ไหม
อ่ะ ปล่อยเลย
อ๋อ
ทำไมไม่ลงอ่ะลูก ไหนม้าอยู่ไหน
ม้าอยู่ในคอกอยู่เลยไหมลูก
เออนุ่นม้า ลงเดินเร็ว
เดินนะเดินนะจับยาย
ติมนี่นั่งดูนะ มาไหมลูก อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว ติม
อินลูก
<laughs> ไม่เอานะ
ปล่อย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 
อ่ะแบ่งแบ่งเลยเออ
เอ็งยิงข้าวไหม
ไปไป พาติมไปล้างมือ เห็นฟันแล้วน่ากลัวไป เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือก่อน อันนี้เป็นอาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ มีผลไม้ มีขนมค่ำแล้วก็ไข่ต้ม อันนี้ก็จะเป็น ชก ส่วนนี้เป็นเซตขนมจีนนะคะ ที่เราเลือกไว้ น่ารักมาก อันนี้เป็นถังขยะค่ะ เตรียมความพร้อมนะครับทำกิจกรรม
อ่าตะกร้าผักครับผมยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นตะกร้าอาหารนะคะ อันนี้ มีขนมปังแครอทแล้วก็ผักบุ้งนะคะ
เราเปิดกรงกระต่ายก่อนครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีตอนเช้าก่อนครับทุกคนเด็กๆตื่นเต้นกันไหมเอ่ย <laughs> ครับผมสำรวจในตะกร้าก่อนว่าในตะกร้ามีอะไรบ้างเอ่ย
เอามาพ่อถือให้พ่อถือให้
อ่ามีผักบุ้งอันดับแรกแครอทครับผมแครอทเราก็ให้กระต่ายวิธีการจับเราจะจับตรงปลายอย่างนี้แล้วยื่นให้เขากินสองขาอย่างนี้ อ่าถ้าเราปล่อยเขาเขาจะเอาไปกินที่มุมกรงเราจะไม่ได้ภาพเขาเราก็ล่อเขามาอย่างนี้อ่าลองดูครับผมให้ให้ได้ทั้งสองคอกเลย
ไปค่ะ
อ่าครับผม
น้องบ่าวยื่นข้างบนลูก เดี๋ยวกระต่ายจะขึ้นมาเอง เอาไหมนี่มันยื่นออกมาด้านนอก กระดึงกระดิ่งกระดึงกระดิ่ง
กำลังจับกระต่ายนะคะ
อ่าใส่ในตะกร้าได้เลยค่ะ อ่าแล้วก็จับเขาเบาๆอย่างนี้ครับผมอ่าลูบเขาเบา
เอาติมอ่ะ เอาติมอ่ะ
น้องจับ
น้องจับเร็ว จับดูลูก
ๆอ่านี่นี่ลูกหูอย่างเงี้ย
รูปรูปรู
จับเบาๆ
เพราะเขาก็จะนิ่งๆเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะ
ปรูปรูปรูป
เอาป๊าป๊าถือนะ
อยู่ อยู่กับแม่อะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องจับลูบเขาเบาๆเขาก็จะนอนนิ่งๆเลย
มันกระต่ายไหมลูก
ออกแล้ว
นี่เมง
<laughs> ในส่วนแครอท เขายังตอนเด็กเขาอาจจะยังไม่ค่อยกินผักอะไรเงี้ยครับผมให้แม่กระต่ายเขาได้เลยช่วงแครอทอะไรเงี้ยฮะ อ่าแบ่งๆกันจับได้เลยครับผมใครยังไม่ได้จับกระต่ายบ้างเอ่ย
ไอ้อะเอง
ใครยังไม่ได้จับกระต่ายบ้างครับ
เพื่อนก็ได้ยัง
ได้แล้วแหละ
อ่านี่ครับผม ครับนี่มาลูบได้เลยครับผม
ติมหักไอ้เหรอ ติมหักแครอทให้ต่ายกินเหรอ
นี่ไหมครับผม
อะไรนะ ต่ายกินไม่ได้ลูก
จับไหมครับ ครับผม
อ่ะเอาแบ่งแบ่งบ้างดู
มันกินรุนแรงมากกว่าอะไร
แบ่งพี่บ้างดู
อ่าแล้วสำหรับ
เออเอาปะ
ไอเศษขนมปังเราก็สามารถให้ไก่ต่างๆได้เลยครับผมไก่
เอาปะ อ่าเสร็จกัน
อ่าพวกไก่ได้เลยครับสำหรับเศษขนมปัง
โอ้ยลูกไก่นู่นน่ารักมาก
ไปไป
ไปให้ลงไป
ไปเร็ว
หนูแต่กันต้องปังไปให้ไก่ไป
อ่า
ไอ้ไหนอ่ะ
อ่ากับข้าวกรงได้ครับ อ่าได้
ใส่ให้กระต่ายเร็ว
จับจับ
เร็วเร็วเอากระต่ายเข้ากรงนะ
นี่เดี๋ยวก็กัน
เรามีกระต่ายอยู่ในตะกร้านะคะน้องกระต่าย ติม อ่ะเอาคืนคืนที่กระต่าย
ยังไม่ได้จับบ้างเอ่ย ปีน
พาไปไหนพาไปไหนลูก
เองอยากเองอยาก
พาไปไหนเอาไปเอาไปส่งเลยเอาไปส่งที่คอกนะ เอาไปส่งที่คอกนะ
เอาไหมลูกนี่เอาเลย
ชอบไหมครับ
นี่เลยนี่
ไอติมชอบไหมลูก
ยกไหมน้อง
เบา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 มาเบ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 า
<laughs> จับเบาๆสิลูกเดี๋ยวเพื่อนตายนะ
หนูอุ้มได้ไหมหนูอุ้มเบาๆนะลูก
คืนมา
เออเอาไปเอาไปคืนดีกว่านะ
อ่าโอเค
เอาไปคืนดีกว่า
เดี๋ยวเอาไปคืนแม่เขาครับ
เสียดายจังที่แบบ
กินหักหมดแล้ว
เออสวยลูก
นี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางนี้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 
โอเค หลังจับกระต่ายต่อไปเราก็มาให้อาหารไก่กัน
ตรงนู้น
ไปครับ
ต่อ
ไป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 
ไปให้อาหารไก่กันนะครับ
กินแต่ตัวนั้นเหรอ มามาลองดูที่ตัวนี้มันกินไหม อ๋อมันก็จิกอยู่นะ
ไปให้อาหารไก่ต่อ
ครับ ใบผักเขากินหมดเลยเศษขนมปังก็ได้ครับผม
เอามาลูกเอาให้นกยูง
วุ่นวายมาก อุ้ย
ผมไม่กล้าแบบนี้ ใครจะให้ย่ามาก็ทางนี้ได้เลยครับผม นี่ครับก็มีสามตัว มีแม่แล้วก็ลูกสาวทั้งสองตัวครับผมแม่
ปล่อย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 ดิมปล่อย
เอ้ย
ที่
<laughs>
รับบุญแล้วก็
ระวังติมระวัง
ถืออย่างนี้ลูกถืออย่างนี้
ที่รับบุญแล้วก็วันศุกร์ครับผมอันนี้ตัวนี้เขาเกิดตอนที่เราไปทำบุญที่วัดพอดี เด็กๆลูกสัมผัสเขาได้เลยครับนี่จับเขาได้เลย ใช่ไหม
ติมจะนั่งหลังม้า
จะนั่งหลังม้าบ้างไหมครับ
อ่ะไปลูกไปนั่งไหม
ดูมาบ้างอะ
ติมรอแล้วเนี่ย ใช่ไหมลูก ติมรอนั่งหลังม้า
ฮะ อ๋ออ่าได้ครับอ่ะขยับมา นั่งหลังม้าไหมครับ มาไหมครับผม
ไปเลย
อ่า
นี่ เอาเลย
ว้า
อ่านั่งเลย
เฮ้ยม้าขโมยนะ
เอาขาเอาเอาขาบังอยู่ในมือเนาะนี่ครับผม
ไหม
เด็กๆอยากนั่งหลังม้าถ่ายรูปอยู่ไหมครับ
โอเค ขอบคุณครับก่อนเอ็ม
ขอบคุณคร
คร
ครั
บั
บ
บ
เป็ดอยู่ไหนลูก เป็ดคอนดา ทำไมเหมือนไก่เลยวะ อ๋อติมจะแบ่งจะแบ่งให้เหรอ
ไม่เป็นไรลูกมันไกล
ไก่ลูก ให้ตรงนี้ได้ไหม โอ้ยเสียงเลย ร้อน เรามาหาที่ร่มหลบแดดก่อนนะคะตอนนี้ เมื่อกี้ติมได้ขี่ม้าแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหม หล่นเนาะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอา ไม่เป็นไร อ่านุ่นยายไปปล่อยไก่นุ่นไปดูดิ มาเร็วมาเร็ว ป๊าป๊าป๊า
อ่าต่อไปเป็นไก่ซิลกี้ครับผมไก่ซิลกี้ ไก่ซิลกี้อาหารให้ก็คือให้เศษขนมปังเดี๋ยวเขาก็จะออกมากิน
ติมลอยเร็วติมลอยเร็ว อ่าติม
อ่าเอาเศษขนมปังให้เขาเลย ถ้าจับเขาได้นะขนเขาจะนิ่มๆอ่า มันกินเกล็ดเศษขนมปังครับผม
ติมโยนเร็วโยนเลย
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เข้าไปแล้วนะจ๊ะ
อ่าฮะ
อ่ะ ติมนี่อันนี้นี่นี่ <laughs> อ่ะ ถือ อ่ะมาเร็วนู้นเข้าไปตรงนู้นแล้วติม
ดินไปไปดูเป็ดไหม ไปไปดูเป็ดไปไหมแม่
ไปมาแล้ว
ดูเป็ดกับพ่อไป มาเร็ว มาดูเป็ดกับพ่อไป อุ้ยวันนั้นในนั่นพ่อกันไข่สามใบอยู่
เออไป
ไปดูเป็ดทางนี้
ดูเป็ดนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันนะคะตอนนี้ไปดูเป็ดก่อน ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยใช่ไหมติม อันนั้นคือไก่งวงนะคะติมวิ่งไปแล้ว
โอเค ก่อนไปต่อไปเดี๋ยวจะมาเก็บไข่ไก่กันครับ
อาจจะไปเก็บไข่ไก่นะ
โอ้เก็บในรางแล้วอืม
ไป
โอเคได้ครับผมสำหรับเก็บไข่เดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้าที่ใส่ผักเอ่อเราจะลองใบผักไว้ข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ใส่ไข่ไว้ในนี้ได้เลยครับผมกติกาเดียวคือห้ามโยนและห้ามล้มตอนถือไข่อยู่โอเคไหม
อ๋อ
<laughs> เชิญครับถ้าอย่างนั้น
ห้ามโยนนะติมนะ ป๊าป๊ามาช่วย
ครับเก็บได้ทั้งสองฝั่งเลย เราจะมาเรียงไข่ในไข่น้อย
เรากำลังจะไปเก็บไข่นะคะเป็นโซนไข่ไก่ไข่ไฮบริดนะคะ
ระวังเบาๆในตะกร้าได้เลยครับผม
นี่
ต่ำ
อ๋อแต่ลูกหยิบข้างบนจ้ะ
เอาตั้งตั้งเอาไป
มีไหมมีไหมนี่
ครับได้ยาวจนถึงฝั่งนู้นเลยครับผม
ไปเลย เอาเบาๆวางเบาๆวางเบาๆเอาวาง
เก็บแล้ววางเบาๆได้เลยครับใส่แล้วตะกร้าจะยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยเก็บฝั่งนู้นก็ยังได้อยู่ครับผมไม่เป็นไรครับผม
หล่นแล้วอะค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
มีไก่เยอะแยะเลยนะคะ
เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณแล้วเขาก็จะเหมือนซื้อต่อไปไปเป็นไก่ปล่อยอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าถ้าเลี้ยงในเชิงอุตสาหกรรมเขาจะไม่คุ้มทุนทุนกับค่าอาหารแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ตัวอ้วนมาก
อ่าได้แล้วมาเรียงในแถวเลยจ้า
เบาๆเบาๆ วางเบาๆลูก เบา ใครโยนไข่เมื่อกี้ พอแล้วลูกน้องโยนอ่ะ จะค่อยเก็บอีกนะ ระวังนะ ผลงานเต็มเลยค่ะนี้ผลงานเต็มนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปให้นมแกะกันใช่ไหม มันไก่งวงนู้นเต็มนู้น ไก่งวงมากินน้ำ
เดี๋ยวแกะเขาจะพุ่งเข้ามาเลยครับพอเขาจะ
ตัวใหญ่มาก ไปไหน
ไม่เป็นไร
มาจับจับมือจับมือ มาเลย ไป นู่นมีคนรออยู่แล้วนะคะตอนนี้
ถ้าอยากป้อนนมแกะทางนี้ได้เลยครับอยากให้ญาติญาติแกะฝั่งนี้ครับผม
มีแกะเต็มเลยลูก
ได้เลยครับ อ่าเขาจะตามตะกร้าเขาจะตามตะกร้าครับผม
ไหนเอาย่าไหมลูกไปย่า
เออเขาจะตามตะกร้าเขาจะตามตะกร้า
เอานั่นกระตังมาไงกระตังมา
เดี๋ยวลูกเ
เอาให้ตัวนั้นแหละให้ตัวนั้นแหละ
มันเลียมือแล้วติม อ่ะอ่ะให้ตัวนู้นไป
วันนี้ก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราไปเที่ยวไหน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านของเราด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ AITIM Family ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย